สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของแจ๊ค บ้านไร่ ไชยคำทุกๆท่านนะครับ บ่ายวันนี้เรามาอยู่ที่ ต้นฝรั่งกิมจูนะครับจากก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ามาติดตามดูว่า คราวที่แล้วเรามีการ แต่งกิ่งและก็การห่อผล ฝรั่งกิมจูแล้ว มีการคัดกิ่งแล้วเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เช่นกันก็คือจะมาตรวจดูแปลงแล้วก็ติดตามดูผลผลิตของ ฝรั่งกิมจูนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็ฝรั่งกิมจูอายุประมาณสัก แปดเดือนนะครับก็ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะเพราะว่าปลูกในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ ดูแลไม่ทั่วถึงประมาณนี้นะครับ แต่ช่วงนี้คือฤดูฝนนะครับก็มี ผลผลิตให้เห็นหมายถึงว่าคือมีลูกให้เห็นนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามดูว่าเป็นอย่างไรนะครับที่ห่อผลอันนี้คือห่อเป็นลูกที่ห่อไว้กินนะครับ ห่อไว้กินก็ห่อแบบ เดี๋ยวต้องห่อใหม่นะครับอันนี้คือเป็นห่อแบบ เอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยสวยไม่ค่อยดีนะครับคือไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก็ต้องจะเปลี่ยนกระดาษใหม่นะครับเพราะว่ากระดาษนี้โดนน้ำฝนโดนแสงแดด เปื่อยบ้างแล้วก็ฉีกขาดบ้างอะไรเงี้ยครับ ต้นนี้ต้นยังไม่โตเท่าไหร่ต้นเอ่อยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ก็มีกิ่งอยู่ก็ไม่เยอะนะครับ เอ่อเผอิญว่ามีกิ่งนี้ กิ่งล่างเนี้ยที่เห็นก็คือมีตุ้มตอนด้วยแล้วก็เอ่อตอนแล้วก็ออกรากมาด้วยนะครับ จะเห็นรากสีขาวกำลังรากกำลังเดินนะครับเพราะว่าเป็นกิ่งรากกิ่งข้างล่างนะฮะเราเราก็ต้องคือจะต้องตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับ ก็เสียดายกิ่งแล้วก็ซึ่งกิ่งก็มีราคาแพงด้วยช่วงนี้นะครับก็เลยต้องตอนกิ่งไว้นะฮะอันนี้ออกรากรากเดินแล้วนะครับเดี๋ยว เอ่อสัปดาห์นี้ก็จะตัดลงถุงชำนะฮะ เอ่อกิ่งเขาลักษณะเป็นแบบนี้แล้วก็มีกิ่งออกมากิ่งนึงนะแล้วก็มี กิ่งกระโดงด้วยกิ่งกระโดงนี่คือจะมีมีลูกติดด้วย มีลูกติดมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะจะต้องตัดทิ้งไปหรือยังไงก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ ให้ดูอีกต่อไปนะครับ เอ่อสำหรับกิ่งกิ่งนี้ก็ มีลูกสองลูกแต่ว่าคือต้องคัดกิ่งไว้นะครับคัดลูกไว้นะฮะคัดลูกของ ลูกของฝรั่งไว้ ก็เราจะเอาลูกโตที่สุดนะครับไว้ กิ่งเล็กลูกเล็กนี่คือต้องต้องเด็ดทิ้งไปนะฮะอย่าเสียดายนะครับเพราะว่ากิ่งเขายังเล็กอยู่ไม่สามารถที่จะไว้สองลูกได้นะครับไว้ลูกเดียวพอนะครับ ก็ทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กิ่งอื่นๆก็ต้องดู กิ่งนี้ขึ้นไปก็มีมีดอกด้วยนะครับมีช่อดอกอยู่สองดอกนะครับ มีดอกด้วยก็มาคู่เลยนะครับเดี๋ยวต้องคัดให้เหลือไว้หนึ่งลูกนะครับลูกเดียวพอนะครับ กิ่งนี้ถัดไปก็เป็นกิ่งกระโดงสูง ซึ่งเป็นกิ่งเมนนะก็มีลูกติดอยู่หนึ่งลูกนะครับ อันนี้ถ่ายทางด้านหลังของกิ่งนะครับ ทางด้านหน้าก็จะเป็น แบบนี้นะครับก็มีกิ่งหนึ่ง อันนี้ก็มีกิ่งนี้ลงไปข้างล่างก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ขึ้นมาก็จะมีลูกเล็กกับลูกโตเราก็คือจะคัดลูกนะฮะคัดลูกไว้หนึ่งลูกพอนะครับก็คือลูกเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะเด็ดทิ้งไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะแย่งอาหารกันนะครับเด็ดทิ้งไป คือ อืมเด็ดทิ้งไปเลยหรือเปล่านะครับ เหลือไว้หนึ่งลูกพอนะครับ เหลือไว้หนึ่งลูก เพราะว่าต้นเขายังไม่โตนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับเดี๋ยวกระดาษก็ต้องห่อใหม่นะครับอันนี้ห่อ ห่อเพื่อบังแสงแดดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เอ่อในขณะที่เราในขณะที่เราห่อนะครับ ในขณะที่เราห่อฝรั่งลูกนี้ใช่ไหมครับเราก็ แล้วก็เด็ดกิ่ง แล้วก็เด็ดกิ่งหมายถึงมาทดกิ่งเขาเลยนะครับทดกิ่งทดยอดกิ่งเขา ทดยอดไปเลยคือตัดยอดปุ๊บ เขาก็เนี่ยลักษณะแบบนี้ครับห่อลูกนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะตัดยอดเด็ดยอดเขาข้างบนนี้ ให้ไว้ไว้แค่สามตาหนึ่งสองสาม เราก็จะได้กิ่งใหม่นะครับ อ่าเราก็ได้กิ่งใหม่กิ่งฝรั่งใหม่หนึ่งสองสามทีนี้เขาออกเขาออกมาหกกิ่งสามตาหกกิ่งนะครับ อ่าสามคู่ตาเนี่ย หกกิ่งเสร็จแล้ว เอ่อแต่ละกิ่งคือออกมาเสร็จแล้วพอกิ่งแก่สักนิดนึงเขาก็จะมี มีลูกแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อเทคนิคการทำฝรั่งกิมจูให้ออกลูกดกนี่คืออยู่ที่การตัดแต่งกิ่งนะครับให้เป็นนะครับ เอ่อพอหนึ่งลูกตรงนี้ลูกเขาโตแล้วแก่แล้ว เอ่อกิ่งที่ออกมาใหม่อย่างเงี้ยหกกิ่งเนี่ยก็จะ เอ่อมีช่อดอกติดมาด้วยเมื่อใบเขาแก่ประมาณคู่ที่คู่ที่ห้าที่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะฮะเขาก็จะมีดอกแล้วก็มีลูกติดมาด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อเทคนิคง่ายๆคือการตัดแต่งกิ่งให้เป็นแค่นี้เองครับครับ อ่าตอนนี้เราก็เลี้ยงกิ่งนะครับเลี้ยงกิ่งยอดด้วยแล้วเราก็ได้ลูกลูกเนี้ยไปกินด้วยนะครับผม นะฮะ เห็นไหมครับว่าดูลักษณะต้นนี้ดูลักษณะต้นนี้ก็ได้นะครับว่า เอ่อคู่ที่เท่าไหร่เอ่อเขาพอเขาสร้างสร้างยอดแล้วเขาสร้างยอดมาปุ๊บยาวมา กี่กี่ใบ กี่คู่ใบเขาจะได้มีดอก เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของเอ่อ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างตรงนี้ก็จะมีให้เห็นว่า เอ่อมีมียอดใหม่ของฝรั่งกิมจูขึ้นมาก็คือเอ่อมีเมื่อมียอดใหม่ขึ้นมาเขาพอใบเขาแก่แล้วหนึ่งสองสามชั้นที่สามชั้นที่สี่เนี่ยเขาก็จะมีช่อดอกออกมาด้วยนะครับ มีช่อดอกมาด้วยแล้วก็พอดอกเขาโตเต็มที่เขาก็จะติดเป็นลูกลูกเสร็จแล้ว เอ่อเราก็คือจะพร้อมที่จะห่อนะฮะแล้วก็ยาวมาเรื่อยๆเราก็เอ่อพอเราห่อเสร็จแล้วเราก็จะคือจะทด ทดกิ่งเช่นเดียวกับเอ่อกิ่งถัดไปนะฮะ ครับ กิ่งที่เอ่อตัวอย่างถัดไปก็คือ เช่นเดียวกับเอ่อกิ่งที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็คือมีลูกแล้วอ่าลูกโตพอที่จะห่อได้แล้วนะครับ อันนี้ฝรั่งกิมจูโตเอ่อเดี๋ยวรออีกสองสามวันแล้วก็จะมาห่อนะฮะเสร็จแล้วพอห่อปุ๊บอ่าวันที่เราห่อเราก็จะทดกิ่งด้วยคือนับขึ้นไปอีกสามสามตาหนึ่งสองสามสามก้านใหม่แล้วก็จะตัดทดเลยพอตัดทดเสร็จปุ๊บเขาก็จะออกดอกเอ่อเขาจะออกออกกิ่งแตกกิ่งมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแตกกิ่งมาแบบนี้เช่นนี้แล้วเนี่ยเอ่อเขาก็คือ ลักษณะต่อไปเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือใบใบที่แตกมาใหม่ ชั้นที่สามเขาก็จะมีช่อดอกมาด้วยแล้วก็ติดลูกมาด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว เทคนิคง่ายๆคือการทำให้ผลผลิตเพิ่มก็คือ สร้างกิ่งใหม่สร้างให้เขาแตกกิ่งใหม่แบบนี้นะครับอันนี้คือพอกิ่งเขา นับได้หนึ่งสองสามสี่เสร็จแล้วเขาก็จะมีช่อดอก ออกมาด้วยนะครับ ยิ่งมี ยิ่งมีดอกใหม่ยิ่งมียอดใหม่เยอะๆเราก็ยิ่งมี ผลผลิตเยอะมากเท่านั้นนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะมี ยอดแตกมาแล้วนะครับ แล้วเขาจะสร้างตาดอกอีกอีกครั้งหนึ่งอีกอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นกิ่งกระโดงสูงหน่อยหนึ่งครับ ก็เทคนิคง่ายๆในการดูแลฝรั่งกิมจูนะครับ ท่านใดที่ต้องการ ต้องการเอาไปใช้ต้องการเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ก็คือสามารถที่จะเข้ามาดูคลิปวิดีโอแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ติดตาม ต่อไปนะครับว่า วิธีดูแล ฝรั่งกิมจูแล้วก็วิธีตัดแต่งกิ่งแบบไหนทำอย่างไรเพิ่มผลผลิตได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ ถัดไปก็จะให้ดูวิธีห่อ ห่อผลผลิตห่อฝรั่งกิมจูในช่วงหน้าฝนนะครับ นะครับเดี๋ยวดูต่อไปว่าเราจะทำยังไงกันนะครับ สักครู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเรามาดูวิธีห่อผลของเอ่อฝรั่งลูกฝรั่งกิมจูกันนะครับ ว่าเอ่อลักษณะเขา ห่อกันห่อแบบไหนช่วงหน้าฝนนี่เราจะห่อแบบไหนเอ่อจึงจะได้ผลผลิต เอ่อไว้กินไว้ขายนะครับ มาดูลูกนี้นะครับ กล้องเห็นไหมครับตรงที่มือจับตรงนี้นะครับ ลูกนี้ก็คือโตแล้วพอที่จะห่อได้แล้วนะฮะห่อนี่คือเราจะห่อเพื่อที่จะป้องกันแมลงวันทองเข้ามาเจาะทำลาย ผิวของฝรั่งกิมจูนะครับ วิธีห่อเราก็คือ มีอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมานะฮะก็คือมีกระดาษ มีกระดาษกระดาษที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ อันนี้เป็น หนังสือการ์ตูน แอนิเมชันนะครับ ก็คือ ประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ตรงนี้ในสวนเรานะครับ อ่าเราเสร็จแล้วเราก็ฉีกมาฉีกเป็นแผ่นนะฮะเป็นเล่มนะครับ ฉีกมาเป็นแผ่น พอได้แผ่นแล้วเราก็คือมาฉีกมามามาฉีกอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยการพับนะฮะโดยการพับแบบนี้นะครับ พับเข้าหากันนะครับ พับเสร็จแล้ว เราก็จะ พับให้ได้แบบนี้แล้วก็รีดตรงกลางนะครับ ให้เขาอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับนี่เสร็จแล้วก็ฉีก ฉีกกระดาษนะครับ ฉีกกระดาษ ให้ถึงตรงกลางแผ่นกระดาษเลยนะครับ ถึงตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ไป ไปดูไปที่ไปที่ลูกของฝรั่งนะฮะ ไปที่ลูกของฝรั่งกิมจูที่เราจะห่อนะครับ เตรียมห่อก็คือเอ่อถ้ามีใบลักษณะด้านล่างตรงนี้คือเราต้องเด็ดทิ้งก็ได้นะครับ เพื่อ สะดวกแก่การห่อนะครับ ลูกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการห่อด้วยด้วยกระดาษ แบบนี้นะครับ ที่เราฉีกมาเห็นไหมฮะท่านผู้ชมทุกท่านเห็นไหมครับเนาะเห็นทุกคนเนาะ ก็ฉีกแบบนี้เสร็จแล้วเราก็คือจะ ครอบลักษณะแบบนี้นะครับ ครอบไว้ตรงไว้ตรงก้าน ก้านของลูกนะฮะตรงลูกลูกฝรั่งให้แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะฮะเสร็จแล้วก็ซ้อน แล้วทำเป็นกลวยนะครับทำเป็นกลวยห่อเขา ครับกลวยห่อ ท่านผู้ชมทุกท่านตามทันไหมครับ ก็ เห็นลักษณะการ การห่อฝรั่งกิมจูเนาะลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เสร็จแล้วพอเราเราได้ ทำรูปทรงกลวยแบบนี้เสร็จแล้วเราก็คือจะจะห่อ จะห่อด้วยพลาสติก ถุงพลาสติก อีกรอบหนึ่งนะครับ ถุงพลาสติกที่เราห่อวันนี้ก็คือ ถุงบางๆนะถุงธรรมดานะครับถุงธรรมดาบางๆเป็นถุงหิ้วนะครับ ถุงหิ้วก็คือมีการเจาะรูด้านด้านล่างนะครับ ด้านล่างหนึ่งแผลนะครับ สองแผลนะครับ สามแผลด้านข้างนะครับ สี่แผลเพื่อที่จะระบายอากาศนะครับ เพื่อที่จะระบายอากาศคือไม่ให้ไม่ให้ผลฝรั่งก็คือมีความอบอ้าวหรือร้อนนะฮะเพราะว่า พลาสติกก็คือจะมีความร้อนนะครับ แล้วก็สวมอย่างนี้ฮะสวมแบบนี้นะครับ สวมลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นมองเห็นไหมเอ่ยเนาะอ๋อเดี๋ยวดูกล้องกันแป๊บนึง เห็นแบบนี้นะครับ สวมนะครับถ้าเรา เราเราแม็กกระดาษเป็นกลวยเสร็จแล้วเราก็เอาถุงพลาสติกมาสวมนะครับ สวมเข้ากับกระดาษอีกรอบหนึ่งนะฮะอีกทีหนึ่งนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะชั้นนอก เสร็จแล้วเราก็ใช้ ใช้หูหูของถุงเนี่ยคือรัดนะครับ รัด ตรงขั้วขั้วลูกของฝรั่งนะฮะ ตรงขั้วเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ ลักษณะแบบนี้ก็จะดีหนึ่งคือ เอ่อเวลาเราห่อเสร็จแล้วห่อเสร็จแล้วก็จะมีข้อเปรียบเทียบนะครับ ว่า ข้อเปรียบเทียบเหมือนกับที่ที่ลูกถัดไปที่ห่อนะฮะ ลูกถัดไปที่ห่อก็คือถัดไปเนี้ย ที่ห่อไว้คือเป็นกระดาษ เอ สี่ แล้วก็ห่อด้านนอก อันนี้ก็เรียกว่าห่อกระดาษด้านในนะฮะห่อกระดาษด้านในมีความมีสิ่งที่ดีแบบหนึ่งอย่างหนึ่งคือคือ เอ่อเวลาฝนตกมาหรือโดนแดดมา เอ่อกระดาษก็จะไม่เปื่อยไม่เปื่อยนะครับโดนแดดโดนฝนนะครับ ก็จะไม่เปื่อยเพราะว่ากระดาษที่อยู่ด้านในนะครับ ถึงแม้เขาจะเปื่อยโดนน้ำบ้างก็น้ำจะเข้าตรง ตรงตรงกิ่งเนี่ยนะครับตรงตรงขั้วของลูกฝรั่งกิมจูเสร็จแล้วก็อยู่ด้านในแต่ว่าคือเขาจะไม่เน่าไม่เสียนะครับ เอ่อเท่าที่เคยห่อมาประสบการณ์ที่ที่เคยทำมาก็ผลผลิตไม่เน่าไม่เสียนะครับแล้วมันก็จะดีอย่างหนึ่งคือเอ่อกระดาษก็จะคือเป็น เป็นที่บังแสงนะฮะทำให้ลูกฝรั่งเนี่ยเอ่อออกมาผิวสวยนะครับแล้วก็พลาสติกที่เราที่เราห่อกระดาษไว้ตรงนี้คือป้องกันสองอย่างคือหนึ่งป้องกันน้ำฝนมาโดนเอ่อมาโดนกระดาษโดยตรงนะฮะแล้วก็ อีกอย่างก็คือเอ่อพลาสติกตรงนี้ก็คือจะป้องกันแมลงคือแมลงวันทองคือศัตรูของ เอ่อ ศัตรูของพืชก็คือศัตรูของ เอ่อฝรั่งกิมจูนะฮะเข้ามาเจาะผลแล้วก็ทำให้ผลเสียหายเน่าไปนะครับ เอ่อถัดไปเดี๋ยวบางท่านก็คือดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะมีอีกลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งคือลูกนี้นะครับลูกนี้ตรงที่มือชี้นี่ครับ ก็ลูกนี้โตแล้วห่อได้แล้วนะครับเท่ากับเหรียญบาทเหรียญสิบบาทนะครับ โตแล้วห่อได้แล้วนะครับถ้าไม่ถ้าเราไม่รีบห่อก็เดี๋ยวผลผลิตก็จะเสียหายนะครับ นะครับอึ๊บ เด็ดทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ สะดวกแก่การห่อนะครับ เช่นเดิมนะครับเช่นเคยครับก็คือเราจะมีมีมีสมุด มีหนังสือเก่าๆนะฮะหนังสือเก่าๆหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับ กระดาษ เอ สี่ ก็ได้แต่ผม เผอิญว่าที่บ้านมีกระดาษมีสมุด การ์ตูนแอนิเมชันนะครับก็คือเอามาใช้ประโยชน์แล้ว ก็เรามาใช้ประโยชน์ในสวนได้นะครับ วิธีทำก็คือพับพับถุพับกระดาษนะครับพับกระดาษให้เป็นพับแบบนี้นะครับให้เป็นกึ่งกลางแล้วก็รีด อืดอ่ารีดมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็พอรีดได้ได้ เป็นร่องนะครับเป็นแบบแบบนี้แล้วแล้วก็ฉีกตามที่เราที่ส่วนที่เราพับไว้นะฮะ ฉีกอืดฮะให้ให้ตรงรอยฉีกเนี่ยมาอยู่ที่กึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางเลยนะครับตึ๊บโอเคได้ละทีนี้แล้วก็ไปสวม สวมเข้ากับขั้วของลูกฝรั่งนะครับชื่อ สวมเข้าเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะจะทำเป็นกลวยนะครับทำเป็นกลวย นี่นะครับ อ่าดูไปพร้อมๆกันนะครับ ทำเป็นกลวยอ่าเห็นไหมครับกลวยแบบนี้ หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปง่ายนิดเดียวเลยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็เป็นกลวยเสร็จแล้วทีนี้เราก็คือจะใช้แม็กแม็กที่เย็บกระดาษ เย็บเย็บไว้นะครับ แค่ลูกเดียวก็พอเพราะว่าเพราะว่าเรา เพราะว่ากระดาษตรงนี้จะอยู่ด้านในด้านในถุงพลาสติกนะฮะชั้นนอกเราจะใช้ถุงพลาสติกเป็นการหุ้มห่อ นะครับเป็นการห่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ แค่นี้เราเห็นไหมครับว่า เราทำแค่นี้แมลงวันก็แมลงวันทองก็ไม่เข้าแล้วนะฮะไม่เข้าไปเจาะผลผลิตเราแล้วเห็นไหมครับลูกเขาจะโตแล้วก็สวยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาห่อถุงพลาสติก อีกชั้นหนึ่งกันนะครับว่าห่อแบบไหนอย่างไรนะครับ ต้องเช็คถุงพลาสติกทุกใบนะครับว่าเออเรามีเรามีเออเรามีรูรูระบายอากาศไหมนะฮะถุงแต่ละใบนะครับหนึ่ง มีรูที่หนึ่งที่สอง ที่สามเป็นยังไงมีรูระบายอากาศหรือยังนะครับ ดูดีๆนะครับเสร็จแล้วก็คือใช้ถุงใช้ถุงธรรมดาก็ได้นะครับห่อไป เอ่อก็ จากนี้เป็นจากนี้ไปก็ถึงผลผลิตเราเราแก่หรือเก็บเก็บลูกได้เนี่ยเราก็ถุงพลาสติกตัวนี้ก็ไม่ไม่ไม่กรอบนะครับไม่กรอบนะครับ เอ่อ ถึงแม้ว่าในตลาดในท้องตลาดเขาจะมีถุงแบบห่อห่อผลไม้อยู่แล้วแบบขาวโป๊ะเลยนะครับก็ก็มีแต่ว่าคืออันนี้เราคือสามารถที่จะประยุกต์ได้นะครับเพื่อความประหยัดนะครับ อ่าเราก็คือห่อแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วรัดกับ รัดเข้ากับกิ่งก็ได้นะครับถ้าไม่ถนัดถ้าไม่สะดวกนะครับ ถ้าไม่สะดวกในการรัดเข้ากับเอ่อขั้วขั้วของลูกนะฮะลูกฝรั่งเขาเราก็รัดเข้ากับกิ่งก็ได้นะครับ กิ่งฝรั่งก็ได้เสร็จแล้วก็มัดให้อยู่ให้แน่นนะครับ ปึ๊บโอเคได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาเช็คดูทีว่าเออมันมีรูไหมด้านด้านล่างนะครับมีรูนะครับมีรูระบายอากาศนะครับอ่าเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วผลผลิตเราแน่แน่นอนคือเขาไม่เน่านะครับ ไม่เน่าไม่เสียนะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ จำได้ไหมครับว่าวิธีวิธีจะบังคับให้เขา ออกออกกิ่งใหม่ออกกิ่งใหม่เราจะทำยังไงนะครับก็คือในส่วนที่ส่วนนี้ที่ประสบการณ์ที่เคยทำคือเราจะนับคู่ใบนะครับเหนือจากที่เราห่อผล เมื่อสักครู่นะครับ หนึ่งคู่ที่หนึ่งคู่ที่สอง คู่ที่สามนะครับเราก็คือจะทดกิ่งเลยนะครับทดตอนนี้เลยนะครับทดคือตัดทิ้งนะครับตัดยอดด้านบนนี้ทิ้งปึ๊ด โอเคใช้ อะไรตัดก็ได้นะครับแล้วก็จะทิ้งยอดตรงนี้ไปเสร็จแล้ว พอลูกพอลูกฝรั่งกิมจูตรงนี้โตขึ้นหน่อยนึงนะฮะเขาจะมีการสร้างนะฮะการสร้างกิ่งตาขึ้นมาด้วยพร้อมๆกันเลย พอลูกนี้แก่แล้วก็เก็บเราเก็บผลผลิตออกไป เราก็จะได้ห่อลูกใหม่จากกิ่งด้านบนนี้นะฮะประมาณนี้คือ เอ่อเรามีผลไม้กินไม่ขาดต้นเลยเห็นไหมฮะว่าปลูกฝรั่งกิมจูแล้วปลูกต้นเดียวหรือปลูกหลายต้นเราก็ต้องดูแลแบบนี้นะครับ เทคนิคง่ายๆในการในการเพิ่มผลผลิตก็คือ ให้มีผลผลิตยาวต่อเนื่องแล้วก็ก็คือวิธี วิธีง่ายก็คือการ ดูแลกิ่งคือตัดแต่งกิ่งให้เป็นแค่นั้นเองนะครับ ลูกแรกที่ต้นนี้ก็ที่ตั้งกล้องอยู่ตรงนี้คือเช่นเดียวกันนะครับเราก็ห่อไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มานับตากิ่งเลย ตากิ่งที่หนึ่งตากิ่งที่สองที่สามแล้วก็ทดเลยนะครับ ทดปึ๊บอ่าตัดเรียบร้อยแล้วครับทิ้งไปนะครับ เท่านี้เองนะครับอือฮึ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมท่านใดจาก อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแล ผลผลิต ของเราในสวน อย่างเช่น ฝรั่งกิมจูก็สามารถที่จะ สอบถาม เขียนคอมเมนต์ มาในคลิปวิดีโอของแจ๊คบ้านไร่ไชยค้ำได้นะครับยินดีที่จะให้ความรู้นะครับแล้วก็ยินดีที่จะ เผยแพร่คลิปวิดีโอเพื่อที่จะให้เป็นความรู้ให้กับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ เพื่อที่จะได้เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ในที่ของตนเองนะครับ ต่อไปสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่าน